ครับขอกราบสวัสดีครับ FC ทุกท่าน ที่กำลังให้เกียรติรับชมช่อง YouTube เทิดชัยโปรโมชั่นนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ มีคลิปดีๆมาฝากอีกนะครับสำหรับ FC นะครับเป็นคลิป วิดีโอในการถ่ายทำการทำต้นเทียนพรรษาของวัดหายโศก ตำบลบงไหม อำเภอวารินชำราบซึ่งได้รับมอบเป็นตัวแทน ในการทำต้นเทียนพรรษาเข้า ทำการประกวด ในงานแห่เทียนพรรษาของจังหวัดอุบลราชธานีในปีนี้ ซึ่ง ไม่มีงานนี้มา 3 ปีแล้วนะครับ ปีนี้ก็คงจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ ปีพุทธศักราช 2565 ซึ่ง คาดว่านะครับคงจะได้เปิดแมสกันสักทีนะครับ ครับสำหรับปีนี้นะครับ ซึ่งทางอำเภอวารินชำราบได้มอบหมายให้วัดหายโศก ได้จัดทำ ต้นเทียนเพื่อเป็นตัวแทนของอำเภอวารินชำราบและก็ ส่งเข้าประกวด ในงานแห่เทียนของปีนี้นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้เราก็ได้มากับพิธีกร ประจำ channel นะครับประจำช่องเทอดชัยโปรโมชั่น นั่นก็คือคุณจตุรงค์การนันท์หรือว่า ลูกล่าพาลุยขอเชิญท่านผู้ชมพบกับเขาได้แล้วณบัดนี้ครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับมื้อนี้เจอกันอีกเช่นเคยครับกับ ลูกเสลาพาลุยมื้อนี้พาพี่น้องมาลุย สถานการณ์จริงกับ ต้นเทียน ที่ทางอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานี ส่งเข้าประกวด นะฮะในนามวัดไหโศกนะครับ ซึ่งปีนี้ทางอำเภอวารินนะครับได้สนับสนุน ร่วมกับพี่น้องชาวอำเภอวารินนะครับได้ เฮ็ดต้นเทียนต้นนี้ขึ้นมาเป็นต้นเทียนขนาดใหญ่ประเภท ติดพิมพ์นะครับเดี๋ยวมื้อนี้ผม ได้มีโอกาสมาพ้อช่าง นี่คือช่างมือหนึ่งของ เทียนระดับต้นๆของเมืองอุบล ที่หลายๆคนหลายๆท่านอาจจะรู้จักหรืออาจจะบ่รู้จักเพิ่นแต่ว่าเพิ่นก็ถือว่าเป็นผู้ที่มีประสบการณ์ด้านเทียนมาพอสมควรนะครับเดี๋ยวขออนุญาต สอบถามนิดนึงเนาะครับสวัสดีครับนั่นนายช่าง ต้นเทียนต้นนี้นะครับ เป็นรูปแบบแนวไหนครับช่าง
ปีนี้เวลามันบ่หลายก็จะเป็น คือ ปีนี้จะออกเป็นเรือพระที่นั่งสุวรรณหงส์
ครับ
แล้วก็เป็นฉากเรื่องเล่าวของท่าน เทพบุตรไอ้เนมิราช ตอนเพิ่น ไอ้มัทุรีเทพอัญเชิญขึ้นสวรรค์
ครับ
ไปเมืองสวรรค์กับประสูติตรัสรู้ครับปีนี้เพราะว่างานมันเวลาบ่หลาย
อ๋อเวลา
มีแค่50มื้อ
ครับ ต้นเทียนนี่ใช้ ระยะเวลาในการดำเนินการนี่คิดว่าบ่คิดว่าแหละครับจักมื้อครับเริ่มตั้งแต่มื้อเริ่มต้นมาเลยนี่ครับ
ไอ้ ทุกปีนี่จะเริ่ม 3 ถึง 4 เดือนครับต้นใหญ่
อ๋อ
แต่ปีนี้เวลามันแค่50กว่ามื้อ
50กว่ามื้อ บางวัดก็อาจจะบ่ได้ส่ง
คือมันใจมันสองจิตสองใจอยู่ว่าเพิ่นสิจัดบ่นะ
อ๋อ
เพราะว่ามีโรคโควิดนี่ล่ะ
อ๋อ หลังจากผู้ว่าท่านประกาศ
แต่ผมก็ได้เฮ็ดทุกปีอยู่ปีวังหันผมก็ได้เฮ็ดลงไปขอนแก่นอยู่
อ๋อ ปกติแล้วนายช่างนี่ไปเฮ็ดทางใดเนี่ยครับหรือแล้วแต่ผู้ที่จ้างไปคือกันหรือว่ามีหม้องประจำ
ต่างจังหวัด ก็มีครับแต่ว่าอุบลนี่มีบ่ขาดทุกปีครับปีที่แล้วก็ได้เฮ็ดอยู่เฮ็ดโชว์
เฮ็ดโชว์
ของวัดคนแพน
อ๋อปีนี้เลยมาเฮ็ดให้วัดหายโศก
ครับ
ในนามอำเภอวารินชำราบ
แม่นครับ
ประเภท
เอาเสร็จติดทีมใหญ่
ที่ ขนาดใหญ่นะครับพี่น้องครับก็เดี๋ยวฮอดมือ
ครับ
ก็คือวันที่16 17เนาะเทียนร่วม
12ครับ
12
12เขื่อน
12เคลื่อน
ครับ13 แห่
13 แห่
ครับ
ก็คือวันที่เทียนร่วมนะครับวันที่12ยามแลงเนาะ
ครับผม
เดี๋ยวพี่น้องก็จะได้ไปเบิ่งไปเห็นไปชมความสวยงามยิ่งใหญ่อลังการของเทียน
แม่น
อำเภอวารินนะครับว่าความสวยงามความละเอียดปราณีตในการให้คะแนนหลายๆอย่างองค์ประกอบ ของกรรมการเขานี่แหละ นะครับแล้วก็มาเบิ่งฝีมือช่างนะครับว่าในการทำงานอย่างทุ่มเทกลางคืนนี่นอนจักทุ่มครับนี่ช่าง
ก็บ่เกิน2 ทุ่มครับก็คือหยุดเพราะว่ามันบ่ได้งานกลางคืน
เกิน 2 ทุ่ม อ๋อ มันบ่เห็นหุ่งบ่ครับหรือจังได
มันบ่ค่อยได้งานครับถ้าเราเฮ็ดกลางคืนมันก็มาเสียงานกลางเว็น
อ๋อเฮ็ดกลางเว้นมันสบายใจกว่า
ครับคนบ่หลายนำ
อ๋อมื้อนี้นายอำเภอวารินนะครับเพิ่นมาเบิ่งเองด้วยมือด้วยตาของเพิ่นนะครับมาสัมผัสเองนะครับมื้อนี้ถือว่ามาแบบบ่ได้นัดหมายมาบังเอิญฟลุกๆนะครับ
ครับ
ก็ถือว่าท่านนายอำเภอให้การกำชับดูแลถือว่ามาเบิ่งด้วยละเอียดทุกขั้นตอนก็ว่าได้เนาะครับเนาะ
ครับ
ถือว่าเพิ่นให้กำลังแรงใจมาจากพี่น้องผู้นำชุมชน
ครับ
ก็ได้เป็นกำลังแรงใจให้ท่านใดว่างนะครับ
มีเทศบาล ก็มีเทศบาลมี
ก็มาเบิ่งได้นะครับในช่วงนี้เพราะว่าช่วงนี้ก็นับมือแล้วครับความสวยงามความพร้อมก็จะไปเรื่อยๆเรื่อยๆแต่โดยส่วนมากแล้วเหลืออีกประมาณมือสองมือในการประกวดคนจะมาเบิ่งแต่ละวัดหลายเนาะ
ก็
โดยเฉพาะวัดใดที่วัดเทียนใหญ่ๆ
เหลือสองมื้อนี่คือมื้อสองมื้อนี่มื้อมันจะเป็นมื้อตกแต่งครับ
ครับ
เป็นมื้อตกแต่งผ้าแต่งดอกไม้แต่งไฟ
ครับ
คือพวกผมนี่ต้องเฮ็ดให้ แล้วก่อนกำหนดคือ5 มื้อ
อ๋อคือหามือ
ทุกปีต้องเป็นจั่งซั้น
ครับ เดี๋ยวใกล้ๆมือเขาจังมาเบิ่งกันเนาะพี่น้องเนาะ
ก็นะ
ตอนนี้ยังบ่ทันได้สมบูรณ์ยังบ่ทันได้โชว์ได้กันเถาะ พี่น้องครับ ผมก็ เอะใจอยู่ได้ว่านายช่างเรามาล่นเทียนนี่แล้วล่น เพื่อหยัง ผมก็คิดว่าอาจจะล่นให้มันกลมกลืนเกลี้ยงเก่าหรืออะไรประมาณนั้นนะ อันนี้เขาเฮ็ดแนวนี้เพื่อหยังนายช่าง
เลือดมันแข็งครับ
อ๋อ
มันหนาก็เลยแต่ง เลือดมันอากาศมันเย็นมันก็อยากแข็งแฮ
อ๋อ
แต่งยากแฮ อยากให้มัน
อ๋อ
อุ่นๆ
ครับ นี่คือวิธีการเฮ็ดให้มันอ่อน
แม่นครับ
อ๋ออันนี้เบิ่งไว้เด้อพี่น้องเด้อนี่ผู้บ่เข้าใจ อ๋อเราต้องร่นถูแนวนี้ไปเรื่อยๆ
ให้มันมีความอุ่นมันจะปาดง่าย
อ๋อ
เดี๋ยวนี้มันปาดบ่ได้
ครับ ถือว่าเป็นความรู้เบื้องต้นเนาะครับเนาะ
ครับ
เฮ็ดให้มันเนียนมันละเอียดโอ้ คันเฮ็ดลวงก็บ่ได้เดะแนวนี้เนาะ
โอ้ยร้อนแห้งแล้วนี่
อ๋อคันผู้บ่เป็นช่างก็คือว่าล่ะบ่ได้เอ้าให้พี่น้องเรียนรู้ศึกษาไปเบิ่งแต่ละขั้นตอน
ร้อนบ่ร้อน
ไปเรื่อยๆเนาะ อ๋อ
เดี๋ยวนี้รุ่นใหม่ครับมาเฮียนเฮ็ดเทียนก็มีแต่เฮียนแกะสลักกันครับงานติดพิมพ์บ่ค่อยมีดอก
อ๋อ บ่ครับ
ใกล้สิสาบสูญแล้วล่ะเมืองอุบลนี่ เหลืออาจารย์อยู่ว่าจักคน
อ๋อ เฮ็ดยากบ่ครับ
มันหลายขั้นตอนครับ งานติดพิมพ์นี่หลายขั้นตอน
บ่คือแกะสลัก
แม่นครับ ทุกมื้อแกะสลัก
แล้วเงินรางวัลล่ะครับต่างกันปานใด
เท่ากันครับถ้ารุ่นเดียวกันก็คือเท่ากัน
พอกัน รางวัลที่หนึ่ง
200,000ครับ
ลงทุนไปจักแสนครับ
6-7 แสนนี่แหละครับ
6-7 แสนแต่ว่าได้200,000
ครับ
ถ้าถามว่าคุ้มบ่คงบ่ต้องถามเนาะ
บ่คุ้มก็บ่มีใจมากก็เฮ็ดบ่ได้ดอกครับ
นี่แหละครับนี่คือ สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะฝากทาง ผู้มีความผู้มีส่วนในการที่จะ ตรงนี้นะครับผมเคยคิดไว้นะว่าเทียนแต่ละต้นเฮ็ดแต่ละปีแต่ละเทื่อมันใช้เวลาโดนเด้เนาะครับเนาะสร้างเนาะ
โดนครับ
แต่ว่าเอาไปไว้โชว์นี่แค่บ่กี่มื้อนะในใจผมอยากให้เอาไว้จักอาทิตย์2อาทิตย์พุ่นเด้
ไอ้ตัวนี้มันน่าจะ
ในสร้างคิดว่าได
เอาไว้เป็นเดือนก็ได้ครับถ้าทางจังหวัดทางเทศบาลจัดโดมใหญ่ไว้ให้
เนาะเพราะว่า
คือเดี๋ยวนี้เอาไปจอดโชว์นี่คือจอดตากแดดได้ครับ
ครับ
เพิ่งเทียนละลายอยู่แล้วล่ะ
หลังจากนั้นแล้วก็เอามาไว้ตามวัดบัดนี้
ครับ
ก็บ่ได้เอามาโชว์บ่หยัง
แค่ 3-4 มื้อครับ เฮ็ดมา3 เดือน 4 เดือนก็
ถ้านายช่างคิดว่าเอาไปไว้โชว์ไว้แนวนั้นให้คนเบิ่งผ่านไปผ่านมาเป็นจักเดือนหนึ่งนี่คิดว่าเป็นจังได
ก็ต้องมีโดมมีหยังให้แล้วครับ
ครับ
คือเทียนนี่เป็นจุดขายของจังหวัดอุบลเลยล่ะเป็นตัวนำเข้าเงินการท่องเที่ยวก็หลายเติบอยู่เด้
ครับ ถ้าเอาไปไว้ อยู่ตรงสีเมืองเฮ็ดโดมให้ไว้อย่างดีให้อยู่จัก
แม่นครับ
อาทิตย์2อาทิตย์นี่ก็ใครแน่เนาะครับเนาะ
ครับก็ คนอุบลจะ
ครับ
รู้จักเทียนหลายกว่านี้
เอาก็ถือว่าอันนี้เป็นฝากข้อเสนอแนะเนาะครับเนาะ
ครับ
ว่า มีโอกาสเพิ่นคงจะแก้ไขปรับปรุงให้ขึ้นมันดีขึ้นกว่าเก่าอยู่เนาะครับเนาะ
ก็มีโครงการหลายปีแล้วครับที่เคยคุยกันแต่ว่าบ่เห็นเฮ็ดจักเทื่อ
เอาบ่เห็นเฮ็ดจักเทื่อบ่แน่แล้วปีนี้ครับเพิ่นเฮ็ดให้
แม่น
<laughs> เอารบกวนพ่อสร้างเพียงเท่านี้แล้วนะครับเนาะขอบคุณหลายๆครับผมสวัสดีครับขอบคุณครับ
ครับผม ครับ
พาเนี่ย
คือไม่จริงๆก็เป็น
ถือว่าความร่วมมือ
คืออย่างนี้ครับคือ อุบลนี่ก็เป็นขึ้นชื่อเนาะ
ครับ
ในเรื่องของ ประเพณีแห่เทียน
ครับนายครับ
ก็เราต้องนึกภาพก่อนว่า คือคนทั้งโลกเนี่ย
ครับ
มีที่เดียว ก็คือที่อุบล
อุบล
คราวนี้ ใครไม่รู้จักเมืองอุบล
ครับ
ก็จะต้องรู้จักประเพณี
ครับ
แห่เทียนเนาะ ส่วนในเรื่องของการสนับสนุนนี่ก็หมายความว่าคือ ในภาพรวมเนี่ย
ครับ
ก็ มีท้องถิ่นเนาะ มีพี่น้องประชาชน
ครับ
ที่ได้ร่วมใจกัน อย่างนายอำเภอนี่ก็ขอรับการสนับสนุน
ครับ
เพื่อที่ให้พี่น้องประชาชนได้มีส่วนร่วม
ได้มีส่วนร่วม
ถือเป็นเขาเรียกว่ามงคลแก่ชีวิต
ครับนาย
ปีหนึ่งมีครั้งเดียว
ครับ
นะ ได้ร่วมกันได้ช่วยกัน อันนี้ของอำเภอวารินนี่ก็จะมีส่งประกวดในเรื่องของ ติดพิมพ์ใหญ่
ติดพิมพ์ใหญ่
แล้วก็ จะ ทางวัดเนี่ยไอโศกเนี่ย ก็จะเป็น ฝ่ายรับผิดชอบ
ครับนาย
ในการที่จะ จัดทำ
ครับ
เป็นตัวแทนของอำเภอวารินชำราบนะครับ
ครับ
แล้วก็จะมีอีกวัดหนึ่งที่เขาทำแต่ว่าเป็นแกะสลัก พิมพ์กลาง นะครับ ส่วนวัดที่เคยประกวดและได้รางวัลที่หนึ่งเนี่ย
ครับ
คือวัดผาสุก
ครับ
ปีนี้ก็จะเอาไปโชว์
อ๋อเอาไปโชว์ครับ
ส่วนงบประมาณที่พูดถึงนี่ก็เยอะนะ
ครับ
เยอะเยอะนะครับก็ได้รับการสนับสนุนจากอบทเนี่ย20,000 บาท
ครับ
แล้วก็นอกนั้นก็เป็นห้างร้าน
ครับ
หุ้นส่วนไม่ว่าจะเป็น ที่ทำป้ายมาเนี่ยนะครับ แล้วก็ได้ช่วยกันในหลายๆส่วน
ครับ
วันนี้ก็มา ดูมาเยี่ยมเฉยๆ
และนายคิดว่าต้นเทียนปีนี้พี่น้องประชาชนคิดว่าจะมาเที่ยวเยอะเหมือนเดิมเก่าก่อนไหมคิดว่าครับ
คือโดยสถานการณ์เนี่ย
ครับ
หากว่าคือในสถานการณ์โควิดเนี่ย
ครับ
ในกรกฎานี่ เอาพูดง่ายๆหมดไป
ครับ
ผมว่านี่แหละ เป็นการยกระดับ ของเศรษฐกิจ
ครับ
เมืองอุบลเนี่ยกลับมา
ครับ
ที่จะให้คนในพื้นที่ก็ดีนะ มีรายได้เพิ่มขึ้น
ครับ
จากการท่องเที่ยว
ครับ
ของทุกภาคส่วน
ถือว่าจังหวัดอุบลนี้ก็ 2 ปี
ทั่วประเทศ แล้วก็ไม่ใช่เฉพาะประเทศไทย
ใช่ครับ
ต่างชาติก็ได้มาชมมาเที่ยว
ครับ
ตรงนี้ครับที่อาจจะเป็นการ
ครับ
ขยายผลไปเนาะ
ครับนายครับ
ในการที่จะทำ
ก็ถือว่า
ที่ประเทศสร้าง
ในการ ร่วมแรงร่วมใจของพี่น้องชาวอำเภอวารินวันนี้ก็ถือว่าในนามตัวแทนของพี่น้องชาวอำเภอวารินท่านนายอำเภอ วันนี้ ผมก็มาแบบไม่ได้นัดหมายท่านนะครับก็ถือว่าดีใจนะครับวันนี้
ก็ เป็นที่ภาคภูมิใจของชาวอุบลนะ
ใช่ครับ
ทุกคนเลย
ครับ
นะที่นี่โดยเฉพาะที่นี่คืออำเภอวาริน
ครับ
คิดว่าคนวารินทุกคนเนี่ย ก็คงจะภาคภูมิใจที่ได้มีส่วนร่วม
ครับ
ได้มีส่วนในเรื่องของการ ดำเนินการจัดงาน
ครับ ท่านนายอำเภอครับมีอะไรจะเชิญชวนพี่น้องที่รับชมช่อง
ร่วม
YouTube ของเราได้มาชมมาเที่ยวเมืองอุบลในปีนี้หน่อยครับ
ส่วนหนึ่งมองว่า คือเป็น ประเพณีที่ยิ่งใหญ่
ครับ
ของชาวอุบล
ครับ
โดยเฉพาะภาคอีสานก็จะมีที่เดียวที่จังหวัดอุบลนะซึ่งจะมีอยู่ทุกปี
ครับ
อย่างผมนี่อยู่ต่างพื้นที่
ครับ
ก็รู้จักอุบลได้เพราะ
อืม
ประเพณีแห่เทียน
ครับนายครับ
ขอเชิญชวนทุกคนทุกท่านนะครับ ได้มาแล้วก็ได้
ครับ
มาสร้างนิมิตใหม่
ครับ
ไม่ใช่เฉพาะว่าคือเราจะมา แห่เทียนตามประเพณีถือว่าเป็นระดับโลกอย่างเดียวแต่อุบลราชธานีนี่มีอะไรที่น่าสนใจเยอะ
ครับ ครับ
โดยเฉพาะแหล่งท่องเที่ยว ก็ไล่ตั้งแต่ โขงเจียมนะหรือจะเป็นสิรินธรหรืออะไรต่างๆนานานะ
อันนี้นายไปมาหรือยังครับ
ไปแล้วครับเป็นที่เที่ยวเยอะเลยพูดได้อย่างนั้นอ่ะ
โอไปแล้ว เออเออ ครับ
คือมาที่นี่สมมติว่า3 วัน 3 คืนคุ้ม
คุ้มเลยว่างั้นเถอะครับครับผม
<laughs> คุ้ม ได้ทั้งดูประเพณีที่ยิ่งใหญ่นะ
ครับ
คือระดับโลกก็ว่าได้นะ
ใช่ครับนายครับ
เอาง่ายเลยไม่ต้องพูดถึงระดับประเทศแล้ว
ครับ
ก็มีไม่กี่ แห่งเนาะที่ทำนะโดยเฉพาะที่นี่สำคัญก็เชิญทุกคนทุกท่านนะ
ครับ
ได้มาเยี่ยมชมนะ
ครับผม
โดยเฉพาะในวันที่ 13 14 แล้วก็จะมีในเรื่องของการที่จะ
ใช่ครับ ปีนี้มีประกวดอะไรไหมนายบนเวที
กิจกรรม
กำนันผู้ใหญ่บ้านอะไรมีหรือเปล่าครับปีนี้
มีขบวนแห่แต่ว่าเอากิจกรรมไปแสดง
ประกวดร้องเพลงอะไรพวกนี้ไม่มีไหม
ไม่มีครับ
อ๋อไม่มีครับ
แต่จะมีในเรื่องของกิจกรรมความเป็นเอกลักษณ์
ครับนาย
ของพื้นถิ่นอีสานเนี่ยไปแสดง
อ๋อ
นะไปแสดง มีเฮือนโบราณ
ครับ
ก็ไปตั้งให้พี่น้องที่มาได้ ดูแปลก
ครับ
ตามากขึ้น
ครับผม
เป็นกิจกรรมหลายกิจกรรมร่วมกัน
ครับ ครับ
ก็ขอให้ทุกคนเชิญชวนนะครับ
ขอบคุณท่านนายอำเภอวารินชำราบมากครับผมขอบคุณมากครับ นมัสการครับหลวงพ่อ
เจริญพรเจริญพร
มื้อนี้ถือว่าเป็น โอกาสดีของทางวัดหายโศกที่ทางท่านนายอำเภอเนาะ ได้มาเบิ่งมาเยี่ยมชมผลการดำเนินงานของทางวัดเป็นไงครับหลวงพ่อในการดำเนินการนี้ ตั้งแต่ผ่านมา
ก็ไปเรื่อยๆถือว่างานก็ไปเรื่อยๆอยู่คงจะเสร็จแล้วทันอยู่ดอก
ครับ ถือว่าเฮ็ดด้วยใจ
เฮ็ดด้วยใจศรัทธาออกตนญาติโยมเพิ่นนั่นแหล้วซอยกันสร้างแปลง
ครับ
ฮีตคองประเพณีเฮา
ครับ
รักษาไว้เมืองอุบลเฮาถ้าบ่รักษามันก็แฮ่งสิสูญ
ได้ยินว่าหลวงพ่อเป็นสร้างเองนำคือกันแม่นบ่ครับแม่นหรือจังได๋ผมได้ยินข่าวว่า
อาศัยว่ามันอยู่หลายคุ้ม
ได้ยินว่าหลวงพ่อ
คุ้มของจังหวัดพุ่น คุ้มจังหวัดพุ่นมันก็มีคุ้มวัดพุนแพนคุ้มวัดบุรพาคุ้มวัดศรีวดูพวกนี้เฮียนหนังสือก็เฮียนอยู่ฝั่งเมือง แต่ละโรงเรียนแต่ละคุ้มครูบาเป็นคนหลายคุ้ม
อ๋อ
พ่อแม่เป็นคนหลายกลุ่ม
ครับ
มันก็เลยปลูกฝังมากกับเขาวัดญาติโกโหติกาเป็นกรรมการเป็นทายกบวชเบียดหลาย
เด็กคุกกี้ครับโรงเรียนก็เลยเก่ง
มันก็บ่เก่งดอกเจ้าบอกคอยคอยบอกกัน ตีกันไปตีกันมามันยังสร้างงานกันบ่ตีเฮากับงานก็เละ
ต้นเทียนต้นนี้ ให้ประวัติย่อๆหน่อยครับหลวงพ่อครับ
ก็คือเอาตอนไหน
เอาคร่าวๆร่วมไปเลยครับเอาคร่าวๆร่วมไปเลยนะครับ เอา
เอาข่าวร่วม
ครับ
อันนี้ก็เป็นเรือสุวรรณหงส์พระที่นั่งเพิ่นเห็นบ่
ครับ
เรือของกษัตริย์มหาราชเพิ่นทุกกษัตริย์เพิ่นสิมีเรือสุวรรณหงส์
ครับผม
อ่นทรงสุบรรณเพิ่นอันนั้นอันนี้เป็นพุทธปักษา
ครับ
เป็นระหว่างสมหิมพานต์บ่แม่นว่าผสมอันนี้กันได้การมองหิมพานต์นั่น เขาประเสริฐแล้วบ่แม่นว่ากามเนี่ยบ่แม่นเนี่ยมึงกันก็ออกลูกออกหยังก็เป็นลูกครึ่งออกมาหัวเป็นช้างตัวเป็นครุฑโอตัวเป็นสิงห์โทษ
ครับ
อันนี้ก็เป็นแม่ยา
ครับ
คือดอนตะโนด แม่ยาสี ปทุ
ครับ
มมา ปทุมมา เพิ่นกันอันนี้แต่ว่าองค์ประดับประดานี่คือนาคนาคาบริวารเพิ่น
ครับอันนี้ไม่ยังครับบัดนี้มองสร้าง
แต่
กำลังขึ้นอยู่นี่ไม่ยัง
อันนี้เป็นราชรถ ของอันนั้นเฮากับของพุทธประวัติใน10ศาสตร์ของพระพุทธเจ้า
ครับ
อันนี้คือเนมิราช
ครับ
เทวดาโอ้อันเทวดาปรึกษาเพิ่นก็คุยกันนะการสร้างบุญสร้างกุศลสร้างทำทานอันไหนที่ดีที่สุดทานก็ยังบ่ซ้ำศีล ศีลเฮ็ดให้เฮามีปัญญาแล้วเพิ่นว่ากันสาธุกันเพิ่นก็คุยกันผู้นั้นผู้นี้แล้ว อยากเห็นหน้าเทวดาว่าก็เลย พระอินทร์ก็เลยให้ นายสารถีเทพขับรถมาหับ
อ๋อ
เนมิราชเพิ่นไปสวรรค์ เพื่อสิไปบอกว่าผู้นี้ล่ะเนมิราช
ครับ
เนมิราชว่าการทำบุญทำกุศลนี่ เมตตากรุณายังบ่ซ้ำรักษาศีล เพราะว่ามันบ่ได้ปองร้ายเขา คนรวยอยู่แม่นว่าสิอันมีเงินมีทองโดยสุจริตเด้แม่นบ่
ครับหลวงพ่อบาดนี้ทั้งหลังนี่เด้ครับเป็นหยังบาด
อันนี้ก็เป็น ตัวนี้ก็เป็นลำต้นเทียนของเฮา
ครับ
วัดอันศูนย์กลางก็60เซน
ครับ
รวมทั้งเบิดก็60ก็เป็น180 รวม
บ่ตำสายไฟทั้งเทิงตัวครับยอด
ก็ตามกำหนดเพิ่นก็บ่เกิน5 เมตร
ครับบ่คิดคือบางวัดคือแต่ก่อนตัวคือวัดทุกมื้อ
บางวัดก็ม้างประตูโขง
นะประตูโขงบ่เออ
สายไฟมุน
ครับ
อันนี้คือ บุตรดาพระพุทธเจ้าเฮาเพิ่นประกาศ
โอ้ ครับ
ศาสนาพุทธเพิ่นก็คือว่า
ครับ
ชาติต่อไปก็สิเบิดแล้ว คือสิมาโปรดมาผาย
ครับ
อันนี้แม่เพิ่นผู้อันนี้
อ๋อ
พระมารดาเพิ่นอันนั้นพระพุทธเจ้าตอนเพิ่นตรัสรู้ แต่ว่าคำบรรยายทุกสิ่งทุกอย่างมีเบิด
คือประวัติ ย่อๆคร่าวๆนะครับคุณผู้ชม
คร่าวๆ
ถือว่าเป็น
กระสร้างเฮากำลัง
ต้นเทียนองค์ใหญ่เลยแหละครับต้นใหญ่เลย
ประเภทใหญ่เลย
ครับ
ก็ใหญ่ยาวอยู่17 18 เมตรพุ่นละ
คิดว่าต้นเทียนต้นนี้สิได้ที่ใดครับหลวงพ่อครับ
การในที่มันเห็นมาหลายปีล่ะการเฮาว่าเฮาเก่งหลายมันบ่มีไผเก่งดอก
โอ้ เก่งเลยอ่ะ
สร้างพร้อมเงินพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมจึงสิเก่งได้
เก่งได้เนาะ
สร้างเก่งทุนบ่พร้อมก็เฮ็ดหยังบ่ได้
บ่ได้คือเก่า
นี่อุปกรณ์บ่ได้ก็คือเก่า เฮาบ่ได้ประมาทกันเฮ็ดจังไดมันจังสิประเพณีเฮายิ่งใหญ่เฮ็ดจังไดมันสิสมกับ ศรัทธาญาติโยมแต่ละคุ้มแต่ละตำบลแต่ละหมู่บ้าน
การมีส่วนร่วม
ร่วมปัจจัยมาให้เฮาสร้างเขาไว้ใจเฮาเพื่อที่ว่าเฮ็ดต้นเทียนขึ้นไปประกวดนำเขาเพื่อสิเอารางวัลตัวนั้นมาสู้เขาไผๆก็หวังก็คือถ้วยพระเทพเบิด
ครับผม เอาขอเป็นกำลังใจให้วัดหายโศกได้ที่น้ำเขาด้วยครับเด้อหลวงพ่อครับผม
เจริญพรเจริญพรสาธุ
ครับ เอาเดี๋ยวที่หนึ่งเด้อหลวงพ่อเอ้ย ครับตอนนี้ต้นเทียน ที่ผมได้มาเบิง อยู่ที่วัดหายโศกนะครับเป็นต้นเทียน ประเภท ติดพิมพ์ขนาดใหญ่นะครับซึ่งปีนี้นะครับทางวัดหายโศกในการ ได้รับการสนับสนุนจาก ตัวแทนของพี่น้องชาวอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีนะครับได้ส่งเข้าประกวด เป็นต้นเทียนขนาดใหญ่ ซึ่งมื้อนี้ผมได้มาเบิ่งนะครับก็ถือว่าการทำงานของทีมงานสร้าง ก็ถือว่า เป็นรูปร่างมาค่อนข้างที่จะ สมบูรณ์ในบางส่วนนะครับก็ถือว่าความทุ่มเทการทำงานของสร้าง ด้วย แรงศรัทธาของพี่น้องชาวอำเภอวารินและก็พี่น้องชาวใกล้เคียงนำนะครับเดี๋ยวผม ก็คงจะ ยุติการถ่ายทำให้พี่น้องได้เบิ่งเพียงเท่านี้นะครับก็ถือว่าเป็น มิติใหม่ของชาวอำเภอวารินชำราบ และก็พี่น้องชาว จังหวัดอุบลราชธานีและพี่น้องอำเภอใกล้เคียงนะครับที่จะมาเบิ่งมาชมความสวยงามยิ่งใหญ่อลังการ งานแห่เทียนประจำปี 2565 อยู่ลานทุ่งศรีเมืองนะครับในวันที่ 13 14 กรกฎาคม 2565 นี้นะครับก็ขอเรียนเชิญพี่น้องมาเบิ่งมาชมความยิ่งใหญ่ความอลังการของงานแห่เทียนปีนี้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตลาพี่น้องไว้เพียงเท่านี้เนาะครับเนาะขอบคุณหลายๆทุกกำลังใจและทุกการติดตามครับขอบคุณครับสวัสดีครับ